ไฟต์ในจินตนาการมาอีกแล้วค่ะ ตะวันฉายปะทะบัวขาว การต่อสู้ระหว่างคู่นี้นะคะ ถ้าจะต้องจัดเนี่ยต้องจัดให้เร็วที่สุดเท่าที่เร็วได้ เพราะว่าพี่บัวขาวคงจะต่อสู้อีกไม่กี่ไฟต์แต่ก็อยากให้ตะวันฉายเป็นอีกคู่ต่อสู้ของพี่บัวขาวนะคะ พวกเขาเนี่ยควรจะเจอกันสักครั้งหนึ่ง และก็ควรจะเป็นงานใหญ่ๆมากที่สุดเท่าที่ใหญ่ได้ด้วย ตอนนั้นก็มีข่าวลือนะคะว่าสาเหตุเดียวที่พี่บัวขาวไม่ได้เข้าร่วมใน ONE ก็เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถทำข้อตกลงเรื่องค่าตัวได้ และมันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ นี่ได้ยินมานะคะว่าดีมิเทรียสจอห์นสันได้รับค่าตัวประมาณ 25 ล้านบาทต่อไฟต์ไม่ค่อยแฟร์เลยนะคะ รู้สึกว่าดีมิเทรียสเนี่ยไม่ได้ popular เท่าพี่บัวขาวด้วยซ้ำดีมิเทรียสจอห์นสันเนี่ยขายไม่ออกนะคะในฐานะนักสู้ไม่ว่าจะในอเมริกาหรือในเอเชีย ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นถึงนักสู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่รู้อะไรกันไหมคะว่า ตอนที่ดีมิเทรียสต่อสู้อยู่ใน UFC เนี่ยนะคะ ประธานของ UFC ดาน่าไวท์เขาเกือบจะปิดรุ่นฟลายเวททั้งรุ่นที่ดิมิเทรียสเนี่ยเป็นแชมป์อยู่ เพราะเขาขายไม่ออก นี่แค่คิดนะคะว่าในเมื่อคนอย่างดีมิเทรียสจอห์นสันที่ไม่สามารถขายออกได้เนี่ยยังสามารถทำเงินได้มากขนาดนั้น พี่บัวขาวก็ควรจะได้ด้วย เพราะพี่บัวขาวเนี่ย popular กว่าขายได้กว่า และจะทำให้คนเนี่ยสนใจที่จะดูมากขึ้นด้วย การได้รับค่าตัวของนักมวยเนี่ยควรจะดูอะไรจากหลาย ๆ อย่างเช่น popular ขนาดไหน นั่นก็จะหมายความว่าพวกเขาจะขายได้มากขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือตัวนักมวยมันจะบ่งบอกได้ถึงความสำเร็จ และพี่บัวขาวเนี่ยก็ popular มากด้วยประสบความสำเร็จมากอีกต่างหากและแฟนมวยก็ชอบที่จะดูพี่บัวขาวต่อสู้ด้วย เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่น่าเสียดายที่สุด ถ้าการต่อสู้ครั้งนี้มีโอกาสได้เกิดขึ้นนะคะ ในการต่อสู้ครั้งนั้นพี่บัวขาวเนี่ยควรจะใช้จุดแข็งที่สุดของเขา และจำเป็นจะต้องใช้ท่าคลินช์และเข่าในการปะทะกับตะวันฉาย เพราะว่าพี่บัวขาวเป็นคนที่ใช้ท่าจับล็อกคอแทงเข่าได้ดีมากๆ พี่บัวขาวควรเริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งและเดินหน้าบุกเข้าหาตะวันฉายอย่างดุดัน และอย่าปล่อยให้ตะวันฉายรู้สึกสบายใจในการต่อสู้หรือผ่อนคลายแม้แต่น้อย พี่บัวขาวจะมีเวลาใน2ยกแรกเนื่องจากว่าตะวันฉายเนี่ยจะเริ่มต้นช้า เพราะฉะนั้นพี่บัวขาวจำเป็นต้องใช้ตรงนั้นเป็นข้อได้เปรียบจากการเริ่มต้นช้าของตะวันฉาย พี่บัวขาวต้องต่อสู้ในระยะประชิดและหลีกเลี่ยงลูกเตะตะวันฉาย ต้องพยายามฟาดศอกและทำให้ตะวันฉายบาดเจ็บมากที่สุดเท่าที่ทำได้ในท่าคลินช์ ตะวันฉายต้องมั่นใจนะคะว่าจะเลี่ยงท่าคลินช์ของพี่บัวขาวให้ได้ และเขาต้องควบคุมระยะในการต่อสู้ ตะวันฉายต้องทำให้พี่บัวขาวเนี่ยเดินถอยหลัง และมันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการชนะการต่อสู้ด้วย ตะวันฉายต้องโฟกัสไปที่การเตะไปที่ลำตัว และก็โจมตีที่ลำตัวด้วยการออกหมัดชุด เพราะนั่นจะสามารถทำให้พี่บัวขาวเหนื่อยเร็วขึ้น และถ้าเมื่อไหร่ที่นักมวยเริ่มเหนื่อยนะคะ มันก็จะง่ายต่อการจบการต่อสู้ ยิ่งคู่ต่อสู้เหนื่อยมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งง่ายต่อการน็อกเอาท์ ตะวันฉายต้องกดดันพี่บัวขาวและควบคุมจังหวะการต่อสู้ให้เร็ว และนั่นก็ทำให้พี่บัวขาวเนี่ยใช้พลังงานมากขึ้นและเหนื่อยเร็วขึ้น ถ้าการต่อสู้นี้เกิดขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะ ในจินตนาการของแอดมินเอง นี่จะให้ตะวันฉายได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ เพราะพี่บัวขาวก็เล่ห์เหลี่ยมเยอะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวมากๆ สาเหตุเดียวที่ให้ตะวันฉายมีแต้มต่อได้เปรียบในการต่อสู้ครั้งนี้ก็เพราะว่าความห่างของอายุเขาห่างกันมากถึง 17 ปี แต่นั่นก็ทำให้พี่บัวขาวเนี่ยได้เปรียบเรื่องประสบการณ์เช่นกันค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะดูการต่อสู้นี้อย่างไร แต่ที่แน่ๆทั้งพี่บัวขาวและตะวันฉายเนี่ยมีฐานแฟนคลับที่เยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าการต่อสู้นี้ได้เกิดขึ้น ต้องมีคนดูเยอะมากแน่นอน และพวกเขาก็จะกวาดเงินได้มหาศาล ยิ่งพวกเขาทำเงินได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี พวกเขาเนี่ยนะคะต้องทนทุกข์ทรมานร่างกายอย่างมาก ไม่ใช่แค่การจากต่อสู้แต่ยังรวมถึงอาการบาดเจ็บที่ได้รับจากการต่อสู้และตอนฝึกซ้อมด้วย ล่าสุดนะคะ ตะวันฉายเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บที่ตา ซึ่งทำให้การต่อสู้กับซุปเปอร์บอนเนี่ยเลื่อนออกไป เพราะยังไม่ฟื้นฟูดีเท่าไหร่ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เห็นนักมวยได้ค่าตัวเยอะๆนะคะ นี่ก็จะรู้สึกยินดีกับพวกเขามากๆ และก็หวังให้พวกเขาเนี่ยได้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะนักสู้ที่เป็นที่ชื่นชอบอย่างพี่บัวขาวกับตะวันฉาย ทุกๆคนคิดว่าถ้าพี่บัวขาวกับตะวันฉายได้เจอกันตอนที่พี่บัวขาวหนุ่มๆจะเป็นยังไงคะ และถ้าเจอกันตอนนี้จะเป็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันค่ะ